สวัสดีครับผมช่างใหญ่ครับวันนี้ ช่างใหญ่จะมาตัดผมทรง อันเดอร์คัท หน่อยๆนะ ได้รับเกียรติจากลูกค้าชื่อคุณหน่อยครับ
อู๊ดค่ะ
คุณอู๊ด
ค่ะ
มาจากที่ไหนพี่
มาจากท่าพระจันทร์ค่ะ
ท่าพระจันทร์แถวแถวสนามหลวงอะนะ
ใช่ค่ะ สนามหลวงท่าพระจันทร์
ก็ ของเดิมนะครับลูกค้าเขาตัดมาแล้วไหนพวกทรงเสยทรงทวิกกี้พวกเนี้ยตัดมาหมดแล้ว ทีเนี้ยคุณอู๊ดอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้ครับวันนี้
อันเดอร์คัท ค่ะ
อันเดอร์คัท นะ ก็ เอาแบบไม่ต้องสั้นมาก นะครับก็จะให้มัน undercut ด้านข้างหน่อยๆช่างใหญ่แบ่งผมแสกไว้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าแสกข้าง ซ้ายไปขวานะครับ ทีนี้ไอเราเนี่ย จะเอา undercut ระดับไหนนะครับเนี่ย เป็นผู้หญิงอ่ะก็ไม่ต้องไปสูงมาก ประมาณสัก หนึ่งหน้าหวีใหญ่พอประมาณนี้ หรือว่าเกือบถึงจุดเถิกอะแต่เลยจุดขมับไปนิดนึง แล้วก็จำไว้ ใช้เบอร์สี่ไถขึ้นไปเลย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ส่วนด้านหลัง ประมาณหนึ่งหน้าหวีเหมือนกัน ครับขีดขีดขึ้นไปแล้วไถ ไถ ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังครับเราไถขึ้นไปถึงไหน ไถขึ้นไปประมาณหน้ากลางใบหูให้เป็นทุยกลางนะ กรีดกรีดนะช่างใหญ่กรีดประมาณกลางใบหูแล้วไถขึ้นเลย นะครับช่างใหญ่ไม่ใช้กิ๊บนะ ใช้วิธีกรีดหรือแหวกแหวกตัดเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ทรงอยู่แล้ว นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆไถทีนิดนะผมเปียก ค่อยๆ แล้วก็ ค่อยๆไถไป ถ้าตรงไหนผมย้อนแล้วก็ไถคว่ำแล้วเลื่อนลงไป แต่มันไม่ค่อยมีหรอก มาดูฝั่งนี้ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ประมาณหนึ่งหน้าหวี แล้วก็ไถขึ้นไปเลย เลี้ยวขวาครับ ไถตรงๆเลี้ยวออกเลี้ยวซ้าย ด้านหลัง ประมาณหนึ่งหน้าหวี จุดที่เราจะแหวกตัดนะไถ แหวกแหวกขึ้นมาแล้วไถเลย เราหวีดันๆขึ้นแล้วไถเลย คือถ้าลูกค้าไม่สั่งสั้นก็อย่าไปอย่าไปทำนะเราตาอ่านแบบนะครับประมาณรองฟันเบอร์สี่นะนะครับถ้าลูกค้าเห็นเราไถแล้วเนี่ยเขา เขามองว่ามันยาวไปเขาอาจจะสั่งสั้นกว่านี้นะครับเราก็ค่อย จัดการ สั้นลงไปอีกอะไรเงี้ย นี่ก็ขนอ่อนไถทิ้ง แล้วก็ไถ ความแล้วไถ ไถ ค่อยๆไถ คว่ำหวีลงนะครับไถ ด้านหลังก็ ไถออกคว่ำหวีแล้วไถ เกินหวีก็ไถเนี่ยขนอ่อนไถทิ้ง ตัดให้เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องกันขอบนะผู้หญิงไม่ต้องกันแบบไม่ไม่ได้กันนะ ในแบบไม่กันเราก็ไม่ต้องมากันให้เขา คิดนานไหมพี่ทรงเนี้ย
<chuckles> เห็นสวยก็เลยอยาก อยากมาดูฝีมือช่างใหญ่
<laughs> เลย โอเค ก็ได้เห็นกันทั่วโลกแน่นอนนะครับทรงนี้ ไม่มีอะไรครับ ตัดได้ทุกแนว ก็สไลด์ขึ้นนะ เราก็ต้องมีพื้นฐานของการใช้ปัตเตอร์เลียนโดยเฉพาะการ ตัดผมนะครับผู้ชายนะจะดีมาก ช่างซาลอนนะ แต่ก็หายาก ถ้าจะซาลอนจ๋าก็ซาลอนไปเลย อ่อนปัตเตอร์เลียนอีกไปเก่งกันไกลนู่นนะ ค่อยๆ สไลด์ ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไป ประมาณนี้ นี่ ด้านข้าง หลังใบหู คว่ำหวีลงแล้วไถ
อืม
ไม่โดนหรอกพี่มันแค่จี๊ดเฉยๆพับหูไปข้างหน้าแล้วค่อยๆเก็บออก พับหูไปข้างหน้านะ ค่อยเก็บออก ตรงนี้ก็ เก็บออกนิดนึงขนอ่อน หลังจอนคว่ำหวีลงไถ ขนอ่อนตรงเนี้ยไถทิ้ง ค่อยๆ อ้อมหูก็พอ ตรงเนี้ย การโค้งๆพอ นิดเดียว ไถทิ้ง ขนอ่อน ผมข้างหน้าพี่ร่วงไหมพี่
ร่วง
เหตุผมที่ร่วงเพราะว่า
เพราะว่าได ไดใส่เจลใช่ค่ะ
ได้บ่อยอะ ใส่สเปรย์
ใส่เจลแล้วก็ มีแป้งยกโคนอีก
โอ้โห งดแล้วนะพี่
<laughs> มันเลยร่วง
งดงด
เหรอแป้งยกโคนอันตราย
มันจะหมดแล้วพี่ มันจะหมดหัว เพราะว่าพวกแป้งพวกสเปรย์มันจะไปกัดรากผมไอ้พี่ พี่ต้องใส่แบบเฉพาะไปปลายเด็ดไปปลาย
เป็นเฉพาะกระจุกนี้แหละ
ไม่ต้องเน้นโคน ฮะ
เป็นเฉพาะกระจุกเนี้ย
กับพี่ก็โรยใช่ไหมเนี่ยก็จะโรยโรยโรยเรียบร้อย
<laughs>
อืมบางคนก็ไม่รู้ไง ไอตอนวัยรุ่นอ่ะใส่สเปรย์อัดเต็มที่นะไปเที่ยว อาร์ ซี เอ นะ แต่พออายุสามสิบกว่าๆนี่ผมร่วงหมดเลย ลูกค้าเนี่ยที่ร้านนี่แหละมาเล่าให้ฟัง ผมก็ถามมาทำไมถึงบางอะไรขนาดนั้น ตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะ ไปเที่ยวกลางคืน อัดสเปรย์จัดทรงเต็มที่ไงฉีดสเปรย์ไป สเปรย์มันมีแอลกอฮอล์พี่ มันมีความร้อน มันไปทำลายรากผม อย่าไปฉีดเยอะ ทีนี้เราจะมาซอยผมส่วนบนนะ เรามาเริ่มส่วนหลังก่อน ค่อยๆไปทีละจุดนะ เราตัดข้างล่างเสร็จแล้วค่อยมาตัด ข้างบนเชื่อมกัน เราต้องการจะให้มันมีความทุยอะ ไปถึงท่าพระจันทร์ใช่ไหม เราก็ตั้งหลักความทุยอยู่ที่กลางใบหูนะ ยกผมขึ้นด้วยหวีแล้วก็ตัด ให้มันโค้ง ความทุยไม่ต้องรอลูกค้าสั่งนะครับ เราจัดให้ลูกค้าเลย เราจะรู้เองนะครับว่ามันควรจะทุยระดับไหน ทุยกลางหรือทุยต่ำดีนะครับ แต่ละทรงนะ นะครับ ถ้าเขาเห็นเราตัดครั้งแรกแล้วมันได้ทุยที่ชัดเจนและถูกใจอ่ะ มันจะต้องมีการซื้อซ้ำแน่นอนนะครับ ต้องมีการมาใช้บริการรอบสองรอบสามแน่นอน เพราะถ้าทุยเราไม่สวยไม่เด็ดขาดไม่ขาดรอยอ่ะ เขาก็มาใช้บริการแค่ครั้งเดียว แล้วก็เลิก
นี้อยู่ได้กี่เดือนนะ
สามเดือนพี่ ความทุยนะ <laughs> แต่ความยาวด้านข้างมันจะยาวไวพี่ข้างล่างข้างๆอ่ะ แล้วทีนี้ก็ ด้านอะไร ด้านขวาก็เหมือนกัน ยกผม ยกหวีเอียงๆ ตัดแค่กลางใบหูนะ กรีดนะ ยกขึ้น ตัด แบ่งเยอะไม่ได้ ถ้าแบ่งเยอะมันจะเป็นขั้นเป็นข้อ มันจะเป็นเหมือนแมลงสาบกัด แล้วค่อยๆตัดทีละชั้นทีละชั้นเนี่ย มันจะกลืน ยกขึ้น ตัด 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 ทีนี้เราก็มายกนะครับยกขึ้น เก้าสิบองศาความยาวเท่าไหร่ ห้านิ้วนะ โค้งนิ้วตามรูปศีรษะแล้วตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง มา โค้งนิ้ว ยกตั้งฉากกีบส้ม หรือว่าแบ่งเค้กนั่นเองนะ คือให้มัน layer มา แล้วก็ ตัดด้าน ซ้ายแล้วมาตัดด้านขวาเนี่ยค่อยๆยกขึ้น กีบส้มนะ มา ความทวย เลี้ยวเข้าถนนลาดดำเนินเรียบร้อยแล้ว กำลังจะทิ้งโค้งเข้า ท่าพระจันทร์ นะจะไปเราจะไปหยุดความทุยกันอยู่ที่ มหาลัยธรรมศาสตร์นะ ก็คือด้านข้างนะครับเนี่ย ด้านข้างจะเอาให้สั้นขึ้นไปประมาณสัก นี่นะพี่นะ บนคิ้ว ยังไงก็หน้าบานอยู่แล้วพี่ไม่ต้องซีเรียส
บานจริงนะ
<laughs> ทรงนี้มันบานอยู่แล้ว เราก็คีบนะ คีบมาแล้วตัดเลยซิกแซก ซิกแซกห่างๆนะไม่ต้องถี่ เราต้องการให้มันมีเส้นสั้นเส้นยาวนะ นะเนี่ย เนี่ย ให้ปลาย ผมมันตกอยู่ระดับบนใบหูพอดีนะ อันเดอร์คัท หน่อยๆก็พอ พอย แล้วก็ตัดนะ พับหูไปข้างหน้าแล้วค่อยๆเก็บรายละเอียดนะ ไอ้ที่ปัตเตอร์เลียนเราเข้าไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้กรรไกรเสาะแทน บีผมไม่ตก ศูนย์องศา คีบมาแล้วตัดนะ ข้างหน้านะครับข้างหน้าเราก็ตัดพอดีคิ้วก็พอนะ ตัดตรงๆมาเลยก็ได้ผมบาง ผมบางตัดตรงนะครับ ตัดซิกแซกเฉพาะด้านข้าง ด้านข้างแบ่งสองชั้นก็พอ ชั้นที่ หนึ่ง คีบแล้วตัด คีบแล้วตัด ชั้นที่สอง คีบแล้วตัด มาเชื่อมกับผมด้านหลังเลยนะ แล้วก็ หวีผมไม่ตกศูนย์องศาแล้วตัดเชื่อมตรงๆขึ้นไปหาไกด์ไลน์นะ นะ ความยาวให้มันตกบนใบหูพอดีนะ หรือว่าใบหูบนนะครับส่วนที่เป็น undercut นะ ถ้าผมหนานะเราจะต้องมีการ back scissor นะแต่ตอนนี้ผมลูกค้าบางก็ข้าม ไม่ต้อง back ดึงดูซ้ายขวา ดึงดู ดูซ้ายดูขวา ข้างซ้ายยาวกว่ากันนิดหน่อย ตัดขึ้นไปนิดนึง นิดนึง บางที ตัดด้วยความรู้สึก มันไม่เท่า ก็ต้องบันทึกวัดดูเนี่ย เป๊ะ เป๊ะ ถ้าเป๊ะก็ หวีเสยมาหลังบ้านเลย หวีเข้าหวีออก ตัด point cutting นะ ประมาณสัก ห้านิ้ว point cutting นิดเดียว จะ point ลึก point ลึกไม่ได้เดี๋ยวผมมันบาง point พอได้ให้มันขาดเฉยๆเนี่ย point เชื่อมกันระหว่าง ผมส่วนหน้ากับส่วนหลังเข้าหากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ต้องมีความยาวเท่าไหร่สี่นิ้วครึ่งเกือบห้านิ้วนะ ถึงจะทิ้งโค้ง ไปถึงท่าประจันได้นะความทุยอ่ะ ถ้าเราตัดสั้นไปไม่ถึง จะอยู่แถวๆเนี่ยถนนหลานหลวงอ่ะ ตลาดมหานาคแถวๆนั้นอ่ะไปไม่ถึง มันก็ไม่สวยอีก หวีเสยมาหลังบ้าน ยกขึ้น ตัด ตัด ยกขึ้นพอย เป่าให้มันฟูๆไว้ เป่าให้ฟูไว้เราจะได้ดูธรรมชาติของเขาว่า ตรงไหนที่ควรจะสไลด์ออกตรงไหนที่ควรจะตัดออกอีก ผมลูกค้าฟูหน่อยๆมันดีมากเลย มันทำให้ผมดูหนาขึ้นไงครับ ถ้าผมเรียบรีบแบนน่ะ มันก็จะยิ่งทำให้หัวแบนอีก บริเวณท้ายทอยตรงเนี้ยมันหนาใช่ไหมเราตัวเชื่อมด้วยฟันปลาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่วีลง หนึ่งสองสามสี่ห้าพี่วีลง หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ช่วงข้อต่อตรงเนี้ยฟันปลา นะ ถ้าจะแบบละเอียดก็ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่พอหนึ่งสองสามสี่นะครับ อย่างตรงเนี้ยมันหนาเราก็ลดเนื้อผมออก ด้วยฟันปลา ดิฟพอยต์ สับเฉพาะที่มันหนาออก จุดนี้สับ ค่อยๆทำใจเย็นๆ พอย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  ตรงไหนหนาตรงนี้หนาก็พอยอีกพอยได้อีก back scissor นิดนึงเฉพาะจุด นิดนึงนิดนึงนิดเดียว พออย่าเยอะ เดี๋ยวมันจะมันจะโกรธไป ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ stroke cut ให้ผมมันพองขึ้นมานิดนึง ใช้หลายๆยุทธวิธี หลายๆเทคนิคนะ มันจะมีเส้นสั้นเส้นยาวค้ำขึ้นมานะครับ อ่ะ ไม่คือไม่ใดก็ทุยอ่ะเป่าแห้งเฉยๆลูกค้าต้องการแบบเนี้ยเยอะ ร้อยคนต้องการเท่าไหร่ ต้องความต้องการสองร้อยอ่ะ ไม่ใช่ต้องการเก้าสิบเก้านะต้องการสองร้อยความทุยอ่ะ ช่างใหญ่ศีรษะยังหัวหัวสวยสู้พี่เขาไม่ได้เลย หัวหัวของพี่เขาสวยกว่าทุยกว่าอ้าวพี่ก็ลองดูดูดิ ว่ามันจริงไหมอ่ะ เห็นเห็นความทุยพี่ ความทุยอยู่นี่ กลางใบหู ดูข้างนี้ เห็นทุยไหม ข้างหลังพอดีนะข้างข้าง สูงกว่านี้ก็ไม่สวยพี่ไม่เหมาะ ได้ยกโคน ได้ยกโคน ได้ยกโคนนิดเดียวก็พอ ย้ำโคนด้วยก็ดี ของพี่นี่ใส่แว็กซ์ใส่สเปรย์ได้ไหม เน้นไปปลายนะ อยากขย้ำไหม
ได้หมดทำเลย
ถ้าเห็นขยับจะขย้ำเอง ก็ใส่แว็กจัดทรง เนิบๆหน่อย นะครับ นวดๆให้มันเข้ากัน ให้มันละลายตัวไปเลย แล้วก็ ขยับขยับ ต้องการจะย้อยไหมหรือจะเสยๆขึ้นมาเลย
ชอบเสยขึ้นไปไม่ชอบมาเกะกะ
เสยมาเลยแบบนี้ ชอบเปิดหน้าเปิดตา
ชอบเปิดหน้า
ก็โกยๆบานหลังบ้าน
เปิดหน้ารับทรัพย์
ยังไม่พอเหรอพี่ยังรวยไม่พออีกเหรอ พอได้แล้วมั้ง แบ่งคนอื่นเขามั่งพี่
ดูรวยที่หัวร้านเหรอ
ดูเลยที่หัวร้าน ด้านด้านข้างนะครับก็ดึงลงมานะเนี่ย ดึงลงมาให้มันเป็นเส้นๆให้มันเป็น texture ให้เห็นชัดๆว่ามันเป็น undercut อ่ะ undercut ด้านหลังก็ดึงมา ดันดันขึ้นนะครับดันดันเอาแว็กดันไปที่โคนผมให้ให้ให้โคนผมมันตั้งให้มันอยู่ไง ด้านข้างก็โกยๆมา ดึงดึงมานะครับ ดึงมา ให้เห็นตอนถ่ายรูป ตอนเดิน ออกงานเนี่ยจะ เห็นชัดเจน เรียก texture เห็นความทุยที่ชัดเจน นะก็เกิดจากการเซต ข้างๆก็โกยๆมาข้างหลังเนี่ย ดึงๆมานะครับ มือติดแว็กอะดึงๆดึงมานะ ถ้าอยากจะใส่สเปรย์นะครับแนะนำครับ ให้ฉีดใส่มืออย่างเดียวนะสภาพผมลูกค้าบางอย่างเงี้ย ฉีดใส่นิ้วช่างเนี่ย แล้วก็จับอย่างเงี้ย นะลูกค้าจะปลอดภัยจากผมร่วงนะ เห็นไหมเนี่ยวัตถุไวไฟนะ
อืม
แอลกอฮอล์เนี่ย มันมีทุกยี่ห้อนะครับ บอกไปเฉย บอกข้อเสียนะครับ ว่าจะไปอัดเข้าไปใส่โคนผม รากผมพังพินาศหมด แต่ข้างหลังอ่ะฉีดได้เพราะอะไรข้างหลังอ่ะผมเยอะ ไม่ต้องกลัวร่วง ฉีดได้เลยเนี่ย เห็นไหมฉีดได้เลย รู้สึกสบายหัวไหมพี่ โล่งดี
สบาย
ก็ขอบคุณคุณอู๊ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณอู๊ดท่าพระจันทร์ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอขอให้ท่าน เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะ
ยังอยู่แข็งแรงเช่นกัน
ครับแล้วก็ ท้ายทอยขนอ่อนพวกนี้แล้วก็ปัตเตอร์เลียนไถทิ้งนะ ไถทิ้งทำความสะอาดซะนั่นแหละประมาณนั้น อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ไลน์แอด at sign นะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมชื่อจริงนะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยาก ตรงไหนที่มันไม่สวยแล้วก็เล็มแต่งอยู่นั่นน่ะ จนกว่ามันจะเนียบจะได้ จนกว่ามันจะละเอียดตัดทุกเส้น ข้างนี้มันเหลืออยู่สองเส้นแล้วก็ตัดซะเนี่ย ผมขาวดีดแล้วก็ตัด พยายามเน้นตัดให้มันสลบลงไป ข้างนี้ มันเข้ามุมยาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับพี่ครับ